Drop it.
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เกษตร ไบค์เกอร์จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดราชบุรีนะ ก็เรานัดน้อง R15 ไว้อีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันหน้าปากซอยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาครบแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ6โมงพอดีนะครับ6โมงตรงนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าทริปนี้เราจะหลงหรือเปล่านะครับ ก็ขับมาได้สักพักนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะสว่างแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะหาปั๊มแวะ พักกินข้าวกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนนะครับ แล้วก็ ดันกันยาวๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมลุยครับ ก่อนเข้าราชบุรีนะครับ เราก็แวะ ปั๊มจิบกาแฟกันก่อนนะครับ อากาศตอนเช้าถือว่าดีเลยนะครับ อากาศเย็นสบายสดชื่นเลยนะครับ และตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ เดินทางกันต่อเลยครับผม ก็เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับ เราก็ตัดมาที่จุดแรกที่เราจะไปเลยนะครับ จุดแรกที่เราจะไปคืออุทยานเขาหินงูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอุทยานเขาหินงู ที่นี่จะสวยงามแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงข้างหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อนเนาะ
Okay.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเดินชมอุทยานข้างในแล้วนะครับ แต่ว่า ก่อนจะเข้านะครับ ก็ อย่าลืม วัดอุณหภูมิแล้วก็ลงทะเบียนด้วยนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็เดินชมข้างในได้เลยครับ ข้างในอากาศดีมากเลยครับ ไปช่วงเช้าๆอากาศจะเย็นสบายครับ ข้างในอุทยานแห่งนี้นะครับ จะล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ แล้วก็มี แม่น้ำนะครับ สวยมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราเดินกันยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องไปอีกหลายที่นะครับ โปรแกรมวันนี้ หลายที่เลยครับ โอเคครับ ก็เก็บภาพมาฝากกันแค่นี้นะครับสำหรับอุทยานเขาหินงูนะครับ ก็ที่ต่อไปนะครับ ใครอยากรู้ว่าที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ